I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลุยดิอาซนะครับอยากบินกลับบ้านด่วนแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจโคลอมเบียเรียกร้องให้เขาอยู่ที่อังกฤษต่อไปด้วยเหตุผลทางด้านความปลอดภัยนะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ที่พ่อของลุยอาร์ตถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนได้ลักพาตัวไปในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาจนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลกและจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เองทำให้ลุยดิอาซพลาดการลงสนามในเกมนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ไล่ถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้สามประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเกมในนั้นนี้ครับลุยดิอาซไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองด้วย โดยเหตุผลทางด้านสภาพจิตใจของนักเตะนั่นเองนะครับ โดยล่าสุดครับทางด้านของโอโจโกสื่อชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือของประเทศโปรตุเกสนั้นก็ได้ออกมาตีข่าวนะครับว่าณตอนนี้ทางด้านของลุยดิอาซก็ยังอยู่ที่ประเทศอังกฤษและยังไม่ได้เดินทางกลับไปที่ประเทศโคลอมเบียตามที่ตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้แต่อย่างใดแต่สื่อรายนี้ยังรายงานต่อไปว่าทางด้านของลุยดิอาซนั้นได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับนายพลนะฮะที่ดูแลคดีนี้ว่าตัวของเขานั้นต้องการที่จะเดินทางกลับไปที่ประเทศโคลอมเบียบ้านเกิดของเขาเพื่อไปอยู่กับครอบครัวของเขาที่นั่นโดยเหตุผลนะครับโดยเฉพาะอยากจะกลับไปอยู่กับคุณแม่ของเขาที่ตกเป็นเหยื่อในคดีนี้และเพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาได้ไม่นานแต่สำหรับณตอนนี้พ่อของลุยดิอาซนั้นยังคงหายตัวไปและไม่มีการติดต่อใดๆกลับมาจากทางด้านของคนที่ลักพาตัวไปของพ่อลุยดิอาซไปในครั้งนี้ โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้ร้องขอไปยังลุยดิอาซนะครับที่แจ้งว่าอยากจะเดินทางกลับไปที่ประเทศโคลอมเบียนั้นว่าไม่อยากให้ตัวของลุยดิอาซนั้นเดินทางกลับมาที่ประเทศบ้านเกิดด้วยเหตุผลทางด้านความปลอดภัยนั่นเพราะเป้าหมายของกลุ่มโจรลักพาตัวกลุ่มดังกล่าวนี้ น่าจะเป็นการเรียกค่าไถ่เพราะรู้ว่าลุยดิอาซนั้นเป็นนักเตะชื่อดังและมีความร่ำรวยเป็นอย่างมากนั่นเองดังนั้นถ้าลุยดิอาซนะครับเดินทางกลับมาที่ประเทศโคลอมเบียแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะถูกกลุ่มผู้ไม่หวังดีกลุ่มอื่นลักพาตัวไปด้วยอีกคนก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นณตอนนี้ลุยดิอาซจึงยังคงอยู่ที่ประเทศอังกฤษและยังไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับไปที่ประเทศโคลอมเบียแต่อย่างใดนะครับ โดยล่าสุดนั้นนะครับได้มีรายงานออกมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ประเทศโคลอมเบียที่ดูแลคดีนี้ว่ามีความเป็นไปได้สูงพอสมควรนะครับที่พ่อของลุยดิอาซนั้นอาจจะถูกลักพาตัวออกนอกประเทศไปแล้วและประเทศที่เป็นไปได้ว่าจะถูกพาตัวไปนั้นก็คือประเทศเวเนซุเอลาแต่ถึงอย่างนั้นทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้แจ้งความคืบหน้าในคดีนี้ว่าในตอนนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทราบถึงหน้าตาของผู้ก่อการร้ายบางส่วนแล้วนะฮะและกำลังประสานงานทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เวเนซุเอลาให้ช่วยเหลือในคดีนี้ด้วยอีกทางหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็เชื่อมั่นว่าณตอนนี้พ่อของลุยดิอาซนั้นยังคงมีชีวิตอยู่แต่ถึงอย่างนั้นก็ถือได้ว่าสถานการณ์ในคดีนี้ยังคงน่าเป็นห่วงมากๆและต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับทางทีมงานขอส่งกำลังใจไปยังลุยดิอาซและขอให้พบตัวคุณพ่อของลุยดิอาซโดยเร็วที่สุดนะครับ ลิเวอร์พูลได้แต่งตั้งให้เฮอร์เก้เมนเดสนะครับเป็นคนช่วยดำเนินการเรื่องการย้ายทีมของอังแรหลังมีเอเย่นต์คนเดียวกันกับดาวินเยสและดีโกโชตา อัปเดตรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องครับสำหรับดีลการย้ายทีมของอังแรกองกลางจากฟูมิเนเซ่นะฮะที่ดูว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังแสดงความสนใจที่จริงจังเป็นอย่างมากสำหรับการย้ายทีมของนักเตะรายนี้นะครับจนที่ผ่านมานั้นใครต่อใครหลายคนนะฮะต่างก็เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะต้องคว้าตัวอังแรเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ค่อนข้างที่จะแน่นอนแล้ว เพราะดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายนั้นได้มีการทำสัญญาปากเปล่ากันเอาไว้นะฮะตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาวันลิเวอร์พูลจะหวนกลับมาให้ความสนใจในตัวของอังแรอีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีรายงานมาว่าสโมสรอาร์เซนอลนั้นนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่จะเข้ามาเป็นคู่แข่งแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้แข่งกับทางลิเวอร์พูล โดยล่าสุดครับทางด้านของเดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษนะครับก็ได้ออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการมอบหมายให้ทางด้านของเฮอร์เก้เมนเดส ซึ่งเป็นซูเปอร์เอเย่นต์คนดังเข้ามาเป็นตัวช่วยในการดำเนินการสำหรับดีลการย้ายทีมในครั้งนี้โดยเฉพาะหลังจากที่ณตอนนี้เฮอร์เก้เมนเดสนั้นเป็นเอเย่นต์ให้กับนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนไม่ว่าจะเป็นดาร์วินนูเยสและดีโกโจตาหรือแม้แต่กระทั่งฟาบิโยที่เพิ่งย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลไปได้ไม่นานนะครับ โดยทางลิเวอร์พูลนั้นได้สืบทราบมาว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นอังดราเพิ่งจะเซ็นสัญญาให้เฮอร์เก้เมนเดสนั้นเข้ามาเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของเขา เพื่อช่วยในการดำเนินการให้ตัวของเขานั้นได้ย้ายไปค้าแข้งในลีกยุโรปตามความฝันของเขาและทางลิเวอร์พูลนั้นก็ใช้ความสนิทสนมของสโมสรที่มีต่อเฮอร์เก้เมนเดสเป็นตัวช่วยผลักดันนะครับให้เอเย่นต์คนดังกล่าวรายนี้พาอังราให้ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการที่ลิเวอร์พูลนะครับได้เดินเรื่องเพื่อให้ทางเฮอร์เก้เมนเดสเป็นผู้ช่วยเหลือในการย้ายทีมของอังรานั้นมันก็แสดงเห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วนะฮะว่าจะคว้าตัวอังราเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้และตัวของอังรานั้นก็เคยออกมาสัมภาษณ์แล้วนะครับว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องปฏิเสธข้อเสนอจากลิเวอร์พูลไปก่อนเพราะทีมกำลังมีลุ้นในศึกฟุตบอลถ้วยโคปาลิเบอร์ตาโดเรสซึ่งเป็นรายการแข่งขันที่มีความสำคัญกับตัวเขาเป็นอย่างมากและเขาจะเฝ้ารอข้อเสนอจากลิเวอร์พูลอีกครั้งหลังลีกบราซิลปิดตัวลงโดยคาดการณ์กันว่า ลิเวอร์พูลนะครับจะยื่นข้อเสนอล่วงหน้าสำหรับดีลนี้ในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ และต้องการที่จะปิดดีลการย้ายทีมของอังเดรให้เสร็จสิ้นก่อนที่ตลาดหน้าหนาวจะเปิดทำการ เพราะทางลิเวอร์พูลต้องการที่จะเปิดตัวอังเดรเป็นนักเตะใหม่ตั้งแต่วันแรกที่ตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดทำการไปเลย เพื่อที่ทีมจะได้มีนักเตะรายนี้ลงสนามช่วยเหลือทีมได้ในทันทีนะครับ ดังนั้นต้องรอดูกันต่อไปว่าการที่ลิเวอร์พูลได้ทำการขอความช่วยเหลือไปยังเฮอร์เก้เมนเดส ให้ช่วยเดินเรื่องการย้ายทีมของอังเดรนั้นจะสามารถทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในดีลการย้ายทีมนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้หรือไม่ เดนนี่เมอร์ฟี่นะครับเรียกร้องให้เจอร์เก้นคล็อปได้ส่งตัวดาร์วินนูเยสลงเล่นเป็นตัวจริงให้มากกว่านี้ เพราะเขาคือนักเตะที่สามารถเปลี่ยนเกมให้กับลิเวอร์พูลได้ เดนนี่เมอร์ฟี่นะครับอดีตกองกลางจอมฟรีคิกของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาเรียกร้องไปยังเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลว่าควรที่จะให้โอกาสในการส่งทางด้านของดาร์วินนูนเยสลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง หรือจะให้เป็นกองหน้าถาวรภายในทีมไปเลยก็ยิ่งดี นั่นเพราะว่าตัวเขามองว่าลิเวอร์พูลนั้นที่มีดาร์วินนูนเยสอยู่ภายในทีมนั้นก็คือทีมที่มุ่งมั่นและกระหายในการยิงประตูคู่แข่งเพื่อเก็บชัยชนะ และที่ผ่านมานั้นดาร์วินนูนเยสนั้นก็แสดงเห็นแล้วนะครับว่าการที่ลิเวอร์พูลมีเขาอยู่ภายในทีมนั้นทำให้ทีมเพิ่มโอกาสเอาชนะคู่แข่งได้เป็นอย่างมาก โดยฤดูกาลนี้นะครับดาร์วินนูเยสเพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามกับลิเวอร์พูลไปเพียงแค่หกเกมเท่านั้น และได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่หนึ่งเกมของจำนวนที่ลงสนามเท่านั้นนะครับโดยทางเดนนี่เมอร์ฟี่ก็ได้พูดเรื่องนี้ในรายการ Match of the Day ทางช่อง บี บี ซี Sport เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่า ตัวของเขานั้นนะครับอยากจะเห็นดาร์วินนูเยสถูกส่งลงสนามให้มากขึ้นกว่านี้ และตามความคิดเห็นส่วนตัวของเขานั้นทุกครั้งที่ได้เห็นดาร์วินนูเยสอยู่ในสนามนั้นมันคือความตื่นเต้นเป็นอย่างมาก และถ้าผมสามารถเรียกร้องไปยังเจอร์เก้นคล็อปได้แล้วแล้วก็ผมจะทำในทันที เพราะผมอยากเห็นดาร์วินนูเยสถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงให้มากกว่านี้ ผมเชื่อว่าตอนนี้กองหน้าในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กำลังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจแบบสุดๆ และตัวของดาร์วินนูเยสนั้นมีอารมณ์ร่วมกับเกมการแข่งขันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือข้างสนาม ดังนั้นนักเตะที่มีความกระตือรือร้นขนาดนี้ ย่อมจะเป็นนักเตะที่สามารถเปลี่ยนแปลงกระแสของเกมได้ และที่ผ่านมานั้นเรามักจะได้เห็นดาร์วินนูเยสมีส่วนร่วมกับการทำประตูของลิเวอร์พูลมาโดยตลอด ก็เป็นกองหน้าที่เป็นภัยคุกคามของกองหลังทีมเยือน ตอนนี้เขากำลังเล่นได้อย่างมั่นใจ ดังนั้นเราควรที่จะส่งเสริมให้ตัวของเขานั้นได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ให้เขานั่งอยู่ข้างสนามและเปลี่ยนลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังตามที่เห็นกันในช่วงที่ผ่านมา ใช่ผมรู้ดีว่าตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปน่าจะกำลังเจอเรื่องที่ปวดหัวเพราะกองหน้าลิเวอร์พูลทุกคนในฤดูกาลนี้ต่างกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และยิงประตูกันได้ทุกคน ดังนั้นเจอร์เก้นคล็อปจะ drop หรือส่งใครลงสนามนั้นผลงานเกมรุกของลิเวอร์พูลก็ถือได้ว่าน่ากลัวสุดๆอยู่ดีแต่ผมมองว่าถ้าหากลิเวอร์พูลมีดาร์วิน นูเนซอยู่ในสนามแล้วก็เชื่อให้เลยนะครับว่ากองหน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้จะสามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างแน่นอนและผมก็มองว่าดาร์วิน นูเนซคือผู้เล่นที่จะทำให้ลิเวอร์พูลไปไกลถึงขั้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่เชื่อคุณรอดูคำพูดของผมได้ในช่วงท้ายของฤดูกาลเลยนะครับว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ จอห์น อัลริดคือคนล่าสุดนะครับโมซาลาห์ลุ้นรางวัลประวัติศาสตร์ใหม่ให้ลิเวอร์พูลเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์โมเมซาลาห์นะครับยังเดินหน้าสร้างสถิติในรังหงแดงลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดทำสถิติเทียบเท่าสามตำนานพร้อมลุ้นสร้างสถิติใหม่หากสามารถยิงประตูได้ในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันที่สิบสองพฤศจิกายนนี้นะครับ โมเมซาลาห์นะครับพบกับสถิติใหม่ในแอนฟิลด์อีกครั้งนะครับหลังเกมลิเวอร์พูลเอาชนะฟอเรสต์ สามศูนย์ โดยผู้เล่นคนสุดท้ายที่ทำได้คือจอห์นอัลริดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โมเมดซาลาห์นะครับยังคงเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยทำประตูในเกมลิเวอร์พูลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สามศูนย์ ซึ่งประตูนี้ทำให้ซาลาห์ยังคงสามารถสร้างสถิติที่น่าประทับใจในถิ่นแอนฟิลด์ให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้อีกด้วย ตอนนี้ซาลาห์นะครับกลายเป็นผู้เล่นคนที่สามในประวัติศาสตร์ที่ทำประตูในเกมเหย้าห้านัดแรกในลีกของลิเวอร์พูลในหนึ่งฤดูกาลโดยผู้เล่นคนแรกที่ทำได้คือแฮร์รี่แชมเบอร์เมื่อหนึ่งทศวรรษก่อน หรือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ครับและจอห์นอัลริดที่ทำได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ตอนนี้ซาลาห์นะครับมีโอกาสที่จะกลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลที่สามารถทำประตูในเกมลีกหกนัดแรกในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้โดยสำหรับพ่อมดชาวอียิปต์รายนี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โดยซาลาห์ยิงไปได้แปดประตูกับสี่แอสซิสต์จากการลงสนามสิบเกมนะครับยังร้อนแรงเหมือนเคย ประธานาธิบดีสั่งลุยโคลอมเบียจัดหนักใช้กองทัพตามหาพ่อลุยดีอาร์ตอยู่ยากแล้วกลุ่มโจร ประธานาธิบดีสั่งลุยแล้วนะครับกุสตาโวเปโตรประธานาธิบดีของโคลอมเบียประกาศระดมกำลังทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารออกตามล่า กลุ่มโจรที่ลักพาคุณพ่อของลุยดีอาร์ตดาวดังทีมลิเวอร์พูลที่ถูกลักพาตัวโดยงานนี้มีการติดต่อขอความร่วมมือจากประเทศเวเนซุเอลาประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยลุยดิอาร์นะครับปีกทีมชาติโคลอมเบียได้รับข่าวร้ายที่ชวนให้น่าตกใจ เนื่องจากคุณพ่อและคุณแม่ของเขาถูกคนร้ายที่พกอาวุธลักพาตัวไปจากบ้านที่เมืองบารังกัสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กระทั่งส่งผลให้สตาร์ลาตินอเมริกาไม่ลงเล่นเกมที่หงแดงเปิดบ้านขยี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ สามศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกในวันถัดมาโดยที่เป็นดิโก้โจต้านะครับซึ่งถูกวางตัวให้นั่งข้างสนามได้ขยับมาเล่นเป็นตัวจริงแทนอีกทั้งกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสชูเสื้อของเพื่อนร่วมทีมเป็นการให้กำลังใจอีกด้วยหลังจากที่เขาซัดลูกเบิกร่องให้กับลิเวอร์พูลได้ อย่างไรก็ดีครับถัดมามีการยืนยันว่าพบเจอซิลิเนสมารูลันดาคุณแม่ของลุยดิอาซโดยเธอไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่สามสิบ ตุลาคมนะครับฟรานซิสโกบาโบซาที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของประธานาธิบดียืนยันว่าผู้นำประเทศสั่งให้ระดมกำลังจากทุกภาคส่วนทั้งตำรวจและทหารและทุกยุทธวิธีทั้งการปิดพื้นที่ที่ต้องสงสัยเพื่อตามหาคุณพ่อของลุยดิอาซให้ได้ตลอดจนมีการตั้งรางวัลนำจับ สี่หมื่น ปอนด์ราว หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเพื่อมอบให้กับผู้ที่สามารถชี้เบาะแสหรือรายละเอียดของคนร้ายอีกด้วยนะครับ พร้อมกันนี้นะครับบาโบซาเปิดเผยด้วยว่ารัฐบาลโคลอมเบียได้ติดต่อขอความร่วมมือกับเวเนซุเอลาประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกันเพื่อขอกำลังสำคัญของเวเนซุเอลาเพื่อช่วยเป็นหูเป็นตาอีกแรงเนื่องจากได้รับการแจ้งข้อมูลว่ามีความเป็นไปได้ที่คนร้ายจะพาคุณพ่อของลุยดิอาซออกนอกประเทศไปที่เวเนซุเอลา ทั้งนี้ทั้งประเทศโคลอมเบียกำลังร่วมกันส่งแรงใจไม่ว่าจะเป็นทีมฟุตบอลชายทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีและฟุตบอลทีมหญิงทีมชาติที่มีการเตะกระชับมิตรกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่ผ่านมานะครับโดยพวกเขาในการชูเสื้อของลุยดิอาซเพื่อเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจต่อเขาและครอบครัวของเขาในเหตุการณ์ลักพาตัวคุณพ่อของเขาไปในเวลานี้แม้ว่าจะช่วยเหลือทางคุณแม่ของเขาออกมาได้แล้วนะครับแต่ทางคุณพ่อยังคงถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ในเวลานี้และล่าสุด บี บี ซี Sport ก็รายงานมาว่าแก๊งโจรดังกล่าวได้พาตัวคุณพ่อของดิอาซเข้าไปยังประเทศเวเนซุเอลาแล้วณเวลานี้ ก็เรียกได้ว่านี่คือแรงมหาศาลจากเพื่อนๆร่วมอาชีพนะครับแล้วก็ประเทศโคลอมเบียขอให้คุณพ่อปลอดภัยนะครับและกลับมาหาครอบครัวในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้กำลังไล่ล่าอย่างหนักเลยนะครับท่านผู้ชมร่วมทุกภาคส่วนเลยนะฮะตอนนี้ประธานาธิบดีสั่งลุยแล้วนะฮะ ปื้มถูกเปรียบเทียบกับสตีเวนเจอราร์ดเดิมนิสมอตไลน์ยันเองนะครับขอยิ่งใหญ่ในแบบฉบับของตนเอง สุดปลื้มที่ถูกเปรียบเทียบกับตำนานโดมินิก โซบอสไลนะครับกองกลางฟอร์มฮอตของลิเวอร์พูลยอมรับรู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีที่ถูกนำไปเปรียบเทียบกับสตีเวน เจอราร์ดตำนานกัปตันทีมของหงส์แดงแต่ยืนยันต้องการประสบความสำเร็จกับทัพหงส์แดงด้วยแนวทางของตนเองสตาร์ลูกหนังทีมชาติฮังการีนะครับสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพในถิ่นแอนฟิลด์นับตั้งแต่ย้ายจากอาบาเลซิกด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ราว สองพันหกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยฟอร์มการเล่นของเขามีส่วนอย่างมากต่อชัยชนะของทีมและนั่นทำให้เขากลายเป็นนักเตะขวัญใจคนใหม่ของสาวกเดอะคัพกัปตันทีมชาติฮังการีในวัย ยี่สิบสาม ปีเป็นผู้เล่นที่เต็มไปด้วยพละกำลังและสร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมขณะเดียวกันนั้นก็ช่วยเกมรับได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีการยิงไกลที่แม่นยำและหนักหน่วงอีกด้วย โซโบสไลนะครับมีพรสวรรค์ในการเล่นบอลมีวิสัยทัศน์ในการผ่านบอล และสายตาที่เฉียบคมในการยิงประตูด้วยเหตุนี้ทำให้เขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับสตีวีจีสตีเวน เจอราร์ดโดยงานนี้นักเตะก็ยอมรับว่าเขาดีใจมากๆที่ได้รับการยกย่องแบบนั้นแต่อยากประสบความสำเร็จตามแนวทางของตนเองมากกว่า ผมอยากทำตามแนวทางของผมเอง แต่นั่นว่ามันรู้สึกดีถ้าพวกเขาพูดว่าผมคือนิวสตีเวน เจอราร์ดผมมีรอยสักจากสิ่งที่เขาเคยพูดเอาไว้มานานแล้วคำนั้นก็คือพรสวรรค์คือพรที่พระเจ้าประทานแต่หากซึ่งไร้ความมุ่งมั่นและการอ่อนน้อมถ่อมตนมันก็ไร้ค่า มันเป็นเรื่องดีมากๆที่ได้สวมเสื้อหมายเลขแปดเพราะมีนักเตะชั้นยอดมากมายที่ใส่เสื้อเบอร์นี้ลงเล่น ผมอยากจะทำให้ได้แบบนี้ต่อไป แต่ผมก็อยากเป็นตัวของตัวเองและถ้าผมสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับสโมสรแห่งนี้เหมือนกับเขาผมคงมีความสุขที่สุดโซโบสไลกล่าว สาวทึ่งความหล่อของโดมินิก สปอสไลน์เขินทำอะไรไม่ถูกในขณะยืนให้สัมภาษณ์ตามปกติแต่ผู้สื่อข่าวถึงกับตาหวานเจี๊ยบโดมินิก สปอสไลน์นะครับแฟนๆก็คงจะรู้ดีว่าความหล่อของเขานะครับเข้าขั้นที่ระดับเทพเลยนะครับหล่อที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้แล้วล่าสุดนะครับโดมินิก สปอสไลน์นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่ตัวเขานั้นได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมดังกล่าวโดยการให้สัมภาษณ์นั้นนะครับโดยมีนักข่าวสาวสวยคนหนึ่งนะครับซึ่งตามปกติแล้วก็จะเข้ามาขอสัมภาษณ์นักฟุตบอลตามปกติแต่ว่าคนนี้ทึ่งในความหล่อของโดมินิก สปอสไลน์นะครับทำสายตาหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นช็อตที่ทำให้โมเมนต์นี้นะครับดังไปทั่วใน ทวิตเตอร์ นะครับซึ่งแอดมินก็มีภาพให้ชมกันนะครับหล่อจริงๆนะครับโดมินิก สปอสไลน์นะครับหลังจากที่ล่าสุดนะตอนนี้โดมินิก สปอสไลน์ก็โสดด้วยนะครับตอนนี้โอ้โหยิ่งฮอตเข้าไปใหญ่เลยนะฮะสาวๆเนี่ยอยากจะวิ่งมาสัมภาษณ์โดมินิก สปอสไลน์กันเต็มเลยนะฮะสาวคนนี้เป็นผู้โชคดีนะครับโอ้โหตอนนี้ก็เรียกได้ว่าโสดอยู่ด้วยนะครับสายตาเนี่ยโอ้โหมันฟ้องเลยนะฮะสายตาสาวที่ สัมภาษณ์โดมินิกโซบอสไลอยู่นะครับก็ตอนนี้โสดนะครับแต่เจ้าตัวนะครับฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็ขอมุ่งมั่นพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ก่อนแล้วกันนะจ๊ะก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ดึงดูดแฟนสาวๆนะครับมาเชียร์ลิเวอร์พูลเพิ่มเติมเยอะกันเลยทีเดียวนะครับเพราะเขาหล่อจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าทำให้ลิเวอร์พูลนี่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าส่วนหมายเลขเสื้อของเขานะครับหมายเลขแปดเนี่ยที่พิมพ์ชื่อโดมินิก สปอตไลน์ก็ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งด้วยนะครับแซงหน้าซาร่านะครับโอ้โหแล้วโซโบตอนนี้ก็โสดซะด้วยนะสินะครับขายดีนะครับโคตรหล่อนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ